ครับสวัสดีครับรุ่นนี้อ่าเนี่ยรุ่นนี้เปิดใหม่วันที่แปดเรียนได้สามวันเลยนะรุ่นนี้ อ่าเรียนได้สามวันเนี่ยลงมือปฏิบัติเลย อ่าเจ้านี้เนี่ย ได้เท่าไหร่แล้วได้หลายตัวแล้วเนี่ยสามตัวแล้วนะเจ้าเนี้ย อ่าอันนี้ตัวที่สี่ของ National อ่า เจ้านี้เพิ่งมาใหม่เพิ่งจับแก้ไขปัญหา ในเรื่องตัว
ยิ้มดิยิ้มเข้ากล้องแล้ว
อ่า เจ้าเชียงรายนี่ก็ไอ้ไม่ได้โม้นี่ก็หลายตัวแล้วเนี่ย <laughs>
อาจารย์ตัวนี้สายมัน
หลายตัว อ่าขอเทอร์โมสตัทเนี่ยมันจะไม่ถึงกันครับขอให้มันล็อกขาสตาร์เตอร์เดี๋ยวมันก็จะทำงานเอง
แต่สายสายตรงนี้กับตรงนี้วัดแล้วไม่ขึ้นนะครับอาจารย์
ถึงไหม ไม่ใช่มันแตะถึงมันเป็นของมันเปล่าเส้นนี้เส้นนี้ ถ้าไม่ถึงก็เปลี่ยน
นี่นี่ ครับ
อ่าต้องต้องให้ถึงนะครับถ้าไม่ถึงมันจะ
เนี่ยอันนี้ไม่ แต่ถ้าอย่างนี้ขึ้นได้
อ่า ข้างนี้ถึงไหม
เนี่ยอันอันนี้เส้นนี้เนี่ยเส้นนี้ขาด
อ่าขาต้องเปลี่ยนเส้นนี้
ครับ
ขาตัวนี้กับอันนี้มันต้องถึงกัน
ใช่ใช่
อืม
เนี่ยอันนี้ไม่ขึ้น
ใช่ ต้องให้ถึงครับถ้าไม่ถึงไฟจะไปครบเส้นนี้ถึงไหม จากนี้มานี่ถึงไหม อ่าเดี๋ยวกลับมาใหม่เริ่มให้ฝึกชีวิตบันไดแต่คู่นี้ อ่า คู่นี้ก็มาเก็บงานเขาเจ้านี้ก็อ่าเก็บงาน รุ่นนี้เปิดใหม่นะวันที่แปด แปดเก้า สิบห้าสิบหกสี่วันเองใช่ไหม สุดยอดเลย เจ้านี้ก็เล่นไฟเบอร์เลย <laughs> เล่นไฟเบอร์ อ่าช็อตเดี๋ยว เดี๋ยวใช้ไฟเขียดตัวนี้นะ
ก่อนมาเล่นปั๊มลมไหมอาจารย์
ในสวิตช์ของมันอยู่ไหนนะ สวิตช์เดี๋ยวนะ เราเราจะเช็คถอดด้านนี้ได้ไหม อ่าถอดตัวนี้ อาจจะได้ให้วัดสวิตช์ขึ้นไหม สวิตช์เอ่อแย่เข้าเอ่อเทอร์โมฟิลวัดสวิตช์ขึ้นไหม ตัวนี้เป็นพัดลมยี่สิบสอง นิ้ว
สิบเคป่ะ
อ่าขึ้นไหม
โอเคแลมเลย
อ่านะโอเคเอาประกอบเลยเถอะหมุนติ้วเลยเถอะ
อาจารย์พูดถูกอาจารย์พูดถูกเลย โอเคเลย
ได้ได้ค่ากับข้าวไปแล้วห้าร้อยบาทแล้วนะฮะ ห้าร้อยบาทนะยี่สิบสองนิ้วเนี่ย เออ ไปเที่ยวสังขะได้เลยนะเนี่ย
อ่า
อาจารย์อาจารย์สองร้อย
ห้ามพาเมียไปด้วย
เออ
อาจารย์ครับไอ้ปลายนี่มันต้องอยู่รวมกับเส้นปลายทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เพราะผมไปเขียนต้นสองอัน
อ่าไม่ได้ ต้องหานี่เจ้านี้ก็เคยเมืองน่านเนี่ย มือหนักไปหน่อย ขาดเนี่ยนะ เอาใหม่ ต้องทำให้ได้ เนี่ยครับในรุ่นนี้เรียนอยู่ศูนย์ฝึกอาชีพบางพลัดจรัญเจ็ดสิบเก้า อ่าสอนโดยอาจารย์THaNaRat JoomPeang เฉพาะเสาร์อาทิตย์
อาจารย์ใจดีมาก
อ่า
เรียนแล้วไม่เครียดครับ
บางทีมันก็เดือดร้อนเหมือนกันถ้าวางยากันเนี่ย อ่าโอเคนะครับ โอเคครับใครจะเรียนก็เชิญได้นะครับ